วันนี้เราจะมาใส่บาตร ที่โรงเรียนอันนี้น้ำเพชรน้ำเพชรน้ำเพชร นี่น้ำเพชรของเรา เราจะมาใส่บาตร ต้อนรับปีใหม่ลาวอยู่ที่ โรงเรียนมอต้นบอโอของเรา อันนี้คนงามอีกคนหนึ่ง เอ้ยมานางงามเอออันนี้ก็นางงามบักเพชร นี่เราจะมาใส่บาตรกัน ซึ่งประเพณี การใส่บาตรรับวันปีใหม่ปีใหม่ลาวนะก็คล้ายๆกับปีใหม่ของไทย นี่ บรรยากาศที่โรงเรียน มอต้นบอโอหรือมัธยมศึกษาตอนต้น บอโออยู่ที่เมืองหาดทรายฟอง นี่เด็กๆ นี่เด็กๆมาใส่บาตร อันนี้เห็นแต่แค่ เออมามาฝั่งนี้มาฝั่งนี้ เอาถ่ายให้ถ่ายให้เออ นี่เป็นบรรยากาศบรรยากาศ เป็นบรรยากาศอันนี้นักฟุตบอลของเราเนี่ย อันนี้คนไม่ค่อยมาซ้อมนี่ ตอนนี้มาซ้อมเนี่ยฮะฟ้าฮะมาซ้อมเตะบานฮะ
เจ็บตีนเป็นเดือน
เจ็บตีนยังโดนแหละ อู้ข้าวหลายแท้
เดี๋ยวบ่มีใส่บาตรแบบนี้นะสบาย
ดีแล้วดีแล้ว เออไปต่อไปต่อแถว อันนี้คนบาปสองพันปี นี่เป็นบรรยากาศโดยรวม นี่นักเรียนก็มากันเยอะ เก็บตกบรรยากาศไว้ อันนี้ยังไม่ได้ใส่บาตรเล่นน้ำก่อนแล้ว
ดิสค่อยเนาะ เกินตัวตายเลย
ดูหน้าตาก็ ฉลาดฉลาดอยู่แล้ว พอหลังจากเราใส่บาตรแล้วเราก็จะเปิดสงครามกัน สงครามสาดน้ำ อันนี้หัวหน้าแก๊งอันนี้ ได้ลงมาหัวหน้าแก๊ง ใกล้จะ ใส่กันหมดแล้วตอนนี้ บาปแล้วมึงเอาไปบาปด้วยบาปหาหากินหัวมึงเลยเนี่ย เออเอาใส่ได้อยู่
เอาเบอร์ท่านไหนมาพี่
เอาไปใส่ได้อยู่เป็นอย่าง
เอามากินแล้ว
บาป
โอ้คนเดียวมาสิบเอ็ด เหลือเพื่อกิน ค่อยมีสิบ
บาปบาป นี่เป็นบรรยากาศในโรงเรียน การใส่บาตรก็จะใส่ข้าวไว้ในบาตร ส่วนอาหารแห้งจะไว้ในถุง นี่เด็กๆของเรา เดี๋ยวเราก็จะใส่บาตร ตามไป อ้าวนี่อาจารย์มาทีหลัง มามามานักเรียนยังมายังอีกหลายคน